เป็นวงรอบของดวงดาวนะคะที่ในช่วงนี้ดาวพุธและดาวศุกร์นะคะโคจรเป็นราชาโชคสำหรับชาวกรกฎในช่วง 22 สิงหาคมไปส่งผลโชคลาภแบบไหนนะคะที่จะสัมพันธ์กับชาวกรกฎไปรับฟังกันได้ฝากกดติดตามติดกระดิ่งไว้นะคะจะได้ไม่พลาดเวลาอัปเดตเรื่องดวงดาวมาเล่าสู่กันฟังนะคะสำหรับในช่วงเวลาที่ผ่านมานะคะถือว่ามันมีการขยับย้ายของดาวหลายดวงนะคะก็ส่งผลดีบ้างอุปสรรคบ้างนะซึ่งกว่าที่จะมีดาวราชาโชคก็ต้องรอจังหวะเวลานะคะในช่วง 22 สิงหาคมไปนะคะก็จะมีดาวราชาโชคเกิดขึ้นนะก็คือตำแหน่งของดวงดาวที่โคจรมานะคะ โดยชาวกรกฎนะคะก็จะมีดาวศุกร์โคจรมาทับลัคนานะคะด้วยมาตรฐานราชาโชคตั้งแต่วันที่ 22 สิงหาคมนะคะพ้องกับช่วงเวลาของดาวพุธพอดีทำให้เป็นช่วง 22 สิงหาถึง 11 กันยายนที่ชาวกรกฎก็จะมีดาวราชาโชคถึง 2 ดวงนะคะส่งผลในข้อแรกเราพูดถึงดาวศุกร์ก่อนนะคะดาวศุกร์เป็นเจ้าเรือนรับผลเมื่อโคจรมาทับลัคนาชาวกรกฎก็คือสัมพันธ์โดยตรงนะคะชาวกรกฎก็จะมีโชคดีเกิดขึ้นเพราะว่าดาวศุกร์เนี่ยเป็นตัวแทนเรื่องโชคลาภของชาวกรกฎนะรอบนี้ก็ถือว่าเป็นทั้งเรื่องโชคลาภแล้วก็เป็นราชาโชคด้วยนะคะโชคลาภจากดาวศุกร์นะคะมันก็เป็นเรื่องราวเชิงเงินทองนะคะรายรับผลประโยชน์ได้เนื่องจากดาวศุกร์ก็คือสิ่งที่งอกงามเพิ่มพูนสิ่งที่เราไม่ได้คาดหวังนะคะที่ผ่านมาดาวศุกร์อยู่ในภพวินาศนะทำให้ชาวกรกฎก็จะมีลาภผลบ้างนะคะแต่อาจจะไม่โดดเด่นเนื่องจากในภพวินาศมันก็คือภพเรือนเบื้องหลังซ่อนเร้นนะคะหรือมันเป็นภพกึ่งดีกึ่งเสียบางครั้งได้ลาภมามันก็เก็บไว้ไม่ค่อยอยู่นะหรือลาภผลก็อาจจะเป็นลักษณะเรื่อยๆไม่โดดเด่นนะคะสำหรับในช่วง 22 สิงหาคมไปก็ถือว่ามาทับลัคนาแล้วยังได้มาตรฐานโดดเด่นด้วยชาวกรกฎจึงมีโชคดีเกิดขึ้นนะคะในความหมายของดาวศุกร์ก็คือเรื่องพันธุส่วนหนึ่งชาวกรกฎมีโชคดีได้จากเรื่องครัวเรือนเรื่องสินทรัพย์บางท่านก็ได้สินทรัพย์ในช่วงนี้นะเช่นกำลังอยากได้กำลังติดต่อนะคะถือว่ามีโอกาสได้สูงในช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่ดาวศุกร์ก็คือเรื่องความสุขด้วยนะที่ผ่านมาอาจจะรู้สึกเบื่อหน่ายเก็บตัวนะคะเบื่อสังคมไม่อยากพบเจอใครหรือว่า มีปัญหาเชิงคนรอบตัวมากนะทำให้เบื่อหน่ายต่างๆได้นะคะช่วงนี้ถือว่าความสุขดีขึ้นนะคะ เชิงครัวเรือนก็ถือว่าจะมีความสุขกับเรื่องบ้านช่องที่อยู่อาศัยคนในครอบครัวมีบรรยากาศดีขึ้นนอกจากนี้เป็นดาวเรื่องของเสน่ห์นิยมนะคะคนรักคนชอบนะช่วงนี้จะมีลักษณะคนนึกถึงเราบ่อยเป็นพิเศษนั้นไม่ว่าจะเป็นการงานการค้านะคะนึกถึงผลงานอัธยาศัยไมตรีเราเรียกว่าดวงดาวกระตุ้นให้ชาวกรกฎเกิดเสน่ห์นิยมขึ้นทำอะไรช่วงนี้ก็มักมีคนนึกถึงนะคะมีคนสนับสนุนนะนอกจากนี้มันก็เป็นเสน่ห์แปลกๆที่เกิดขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการดึงดูดลูกค้านะคะเพศตรงข้ามติดต่ออะไรคนก็มักจะให้ความช่วยเหลือเกื้อหนุนดีเป็นพิเศษนะทำให้ชาวกรกฎถือว่าโชคลาภก็โคจรมาทับตัวตนนะคะเป็นดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องอาหารการกินด้วยของใช้ของสวยงามนะคะของหอมๆหรือว่าของมีค่าก็ได้ชาวกรกฎที่ มีความอยากได้เล็งอะไรไว้ช่วงนี้ก็มีแนวโน้มได้มาในจังหวะที่มันมีสิทธิพิเศษมีโปรโมชั่นนะคะหรือว่าได้มาโดยง่ายกว่าในช่วงอื่นๆนะคะสำหรับดาวศุกร์นะคะก็จะทำให้ชาวกรกฎมีโชคดีโดยดาวศุกร์ก็จะอยู่ทับลัคนาโดยประมาณก็1เดือนนะทำให้ชาวกรกฎก็จะเป็นช่วงที่ความสุขดีขึ้นนะคะความทุกข์ความเครียดก็มีเหตุให้เราทุเลาเบาบางนะหรือมันมีเหตุจูงใจให้เราไปทำเรื่องราวที่ชอบที่มีความสนุกสนานบันเทิงใจมากขึ้นนะเนื่องจากดาวศุกร์เขาก็เป็นดาวดีๆของชาวกรกฎนะคะสำหรับเรื่องโชคลาภโชคดีนะถือว่ามันก็จะเป็นความหมายเชิงดาวศุกร์นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินทองได้มาจากความเสน่หานะคะมีคนซื้อข้าวของมาฝากนะหรือว่าได้เงินพิเศษนะจากเรื่องคนเขาชื่นชอบชื่นชมเราที่ผ่านมาหากรู้สึกว่าเหนื่อยท้อแท้เบื่อหน่ายนะคะทำอะไรก็มีแต่คนติฉินนินทาต่างๆช่วงนี้ก็จะมีเหตุให้ก่อเกิดกำลังใจเนื่องจากก็จะมีคนมองเห็นคุณค่าของเรานะคะให้กำลังใจในเชิงผลงานหรือว่าได้มีแรงบันดาลใจใหม่ๆเกิดขึ้นสำหรับชาวกรกฎนะคะสำหรับในข้อที่2นะคะก็เป็นความหมายดาวพุธนะดาวพุธเนี่ยย้ายวันที่25นะคะ เป็นราชาโชคและมหาจักรในภพเรือนการเงินนะดังนั้นช่วงนี้ก็ถือว่า ความหมายดาวพุธก็คือเรื่องการสื่อสารนะคะเรื่องวาทศิลป์เจรจาต่างๆและเป็นราชาโชคในเรื่องเงินชาวกรกฎก็จึงมีเหตุนะคะใช้คำพูดได้เงินนะพูดจาเจรจาเรื่องค้าขายนะคะคล่องตัวมากขึ้นนะนอกจากนี้ความเป็นมหาจักรก็คือมีเหตุให้เราติดต่อเยอะติดต่อมากนะคะบางทีมันเป็นเอกสารเชิงการเงินยืนยันตัวตนหรือเป็นช่วง ต้องยื่นเอกสารต่ออายุต่างๆได้นะทำให้ชาวกรกฎก็จะ มีความสำเร็จติดต่อมากเหน็ดเหนื่อยนะคะบางทีพูดเยอะนะกับเรื่องการงานการติดต่อต่างๆแต่ก็มีแนวโน้มได้เงินได้ทองจากสิ่งเหล่านี้เยอะกว่าเดิมนะคะดาวพุธในความหมายเชิงภพเรือนนะคะก็คือเรื่องเพื่อนเรื่องสังคมด้วยนะชาวกรกฎจึงมีเหตุติดต่อเยอะขึ้นนะคะจากเดิมที่เราอยู่เงียบๆสงบสงบหรือไม่ค่อยอยากจะพบเจอใครช่วงนี้นะคะก็มีเหตุติดต่อบ่อยขึ้นบางครั้งหมายถึงการติดต่อเชิงออนไลน์นะคะมีปฏิสัมพันธ์กับคนเยอะเกี่ยวข้องกับคนมากบางครั้งเป็นการติดต่อทางไกลได้ด้วยนะเนื่องจากคำว่าวินามันก็คือไกลต่างชาติต่างภาษานะคะข้ามจังหวัดข้ามประเทศต่างๆการติดต่อเชิงลับนะคะหรือทำอะไรแบบทำเงียบๆซุ่มทำบางอย่างอยู่แต่ก็จะแฝงไว้ด้วยเรื่องผลประโยชน์การเงินนะคะสำหรับชาวกรกฎถือว่าดาวพุธเนี่ยจะให้ประโยชน์และเหน็ดเหนื่อยไปในเวลาเดียวกันเนื่องจากเขาเป็นทั้งราชาโชคและมหาจักรนะคะบางครั้งก็ต้องมีการตามเรื่องทวงถามบ้างนะคะหรือติดต่อหลายทีหลายครั้งนะแต่ส่วนใหญ่ก็คือจะได้ผลในท้ายที่สุดว่า คุ้มค่านะคะลงตัวสำเร็จได้เนื่องจากในที่สุดก็เป็นราชาโชคนั่นเองนะคะ ในข้อสุดท้ายนะคะก็เป็นความคลี่คลายนะเกิดขึ้นกับดาวอังคารนะคะที่ ถูกดาวเสาร์เล็งมาในช่วงที่ผ่านมานะคะอุปสรรคเชิงการงานทำอะไรก็ไม่ค่อยประติดประต่อหรือว่ามีเหตุปรับเปลี่ยนเชิงเรื่องงานชีวิตประจำวันนะคะในช่วงท้ายเดือนเช่นกันก็คือดาวเสาร์ก็หลบไปนะทำให้เรื่องงานของชาวกรกฎนะคะเกิดการราบรื่นดำเนินต่อไปได้นะเนื่องจากเขาก็หลบออกจากความเป็นคู่ศัตรูนะคะอย่างไรก็ตามในมุมหนึ่งของดวงดาวก็คือการก่อเกิดคู่ศัตรู พุธกับราหูนั่นเองนะชาวกรกฎต้องระมัดระวังเรื่องของบรรยากาศได้นะคะในช่วงดังกล่าวมันก็จะปะปนไปทั้งโชคลาภนะคะและเรื่องราวของคนที่พูดจาไม่ค่อยดีนะบางทีมันเป็นส่วนน้อยนะคะหรือว่ามันเป็นบางส่วนนะที่จะมีคนติฉินนินทาหรือว่าแสดงความคิดเห็นที่ไม่เข้าท่านะคะเรียกว่าเราอยู่ในสังคมที่ได้ทั้งประโยชน์นะได้บางครั้งก็ก่อเกิดคนที่มันพูดจาไม่ค่อยดีทำให้เราก็เหนื่อยอกเหนื่อยใจกับสิ่งเหล่านี้ได้นะคะเรียกว่าก็อย่าไปสนใจใส่ใจกับสิ่งที่มันบั่นทอนจิตใจนะเอาใจไปโฟกัสกับเรื่องราวคนที่เขาเห็นคุณค่าเห็นผลงานของเรานะคะระมัดระวังเรื่องผลประโยชน์เหมือนกันนะช่วงนี้มีได้ที่จะได้เงินได้ทองได้เงินพิเศษนะคะอย่างไรก็ตามบางครั้งจะมีสภาวะได้ไม่ค่อยเต็มเม็ดเต็มหน่วยอยู่ดีเนื่องจากพุธกับราหูก็ตามมาทำให้ชาวกรกฎนะคะก็ถูกหักนู่นหักนี่บ้างนะคะหรือบางทีเป็นเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนที่พอจังหวะเราจะได้เงินมันก็จะถูกหักพอดีหรือว่าความลงตัวพอดีเนี่ยไม่ 100% นะทำให้ชาวกรกฎก็จะพร่องไปบ้างกับเรื่องรายรับผลประโยชน์ที่ได้มานะคะเรื่องคำพูดคำจานะคะอย่างที่บอกว่ามันมีคนพูดไม่ดีหรือวิพากษ์วิจารณ์เยอะในขณะเดียวกันเราเองก็ระวังคำพูดของเราบางทีก็ไปกระทบกระทั่งนะคะหรือพูดตรงพูดแรงก็ทำให้บางทีมีปัญหาเกิดความติดขัดได้จากเรื่องการใช้คำพูดของเรานะจากเรื่องอารมณ์นะคะในเชิงสุขภาพนะคะดาวคู่ราหูและพุธนะคะทำให้เรื่องราวประเภท เป็นหวัดเจ็บปากเจ็บคอเจ็บลิ้นนะคะเป็นช่วงที่เราใช้คำพูดเยอะหรือว่าติดต่อมากแต่บางทีก็มีอุปสรรคประเภทเสียงแหบนะคะไอหรือว่าเกิดภูมิแพ้กำเริบได้หรือบางท่านก็เป็นช่วงเจ็บปากเจ็บฟันต่างๆนะทำให้ชาวกรกฎก็ถือว่าโรคภัยไข้เจ็บที่มาจากดาวคู่ศัตรูนี้ก็ทำนองนี้ได้นะคะเป็นช่วงระมัดระวังอุปกรณ์สื่อสารนะคะหยิบถือด้วยความระมัดระวังบางทีก็ตกบินแตกนะคะหรือว่ามีรอยได้นะเนื่องจากก่อเกิดคู่ศัตรูที่ทำให้ชาวกรกฎซ่อมแซมข้าวของนะได้เงินมามีลาภมีผลแต่ก็ข้าวของอาจจะซ่อมแซมบ้างนะคะ สายเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะคะช่วงนี้ถือว่ามีโชคดีนะคะบางทีได้เงินฟลุกๆเงินแปลกๆนะคะเงินคาดไม่ถึงหรือบางครั้งก็เป็นโชคลาภลอยได้แต่ช่วงนี้ก็คือมีดาวคู่ที่ทำให้เรื่องการคาดคะเนพยากรณ์ก็เลื่อนเลื่อนเคลื่อนเคลื่อนไปนะคะดังนั้นตัวเลขต่างๆที่คิดได้นะหรือสนใจบางทีก็จะไปออกข้างๆนะคะหรือว่าดักหน้าดักหลังด้วยเนื่องจากก็จะเป็นคู่ที่ทำให้ความคลาดเคลื่อนเกิดขึ้นได้นะคะเป็นช่วงเวลานะคะที่ราชาโชคเกิดขึ้นถึง2ดวงนะคะรวมทั้งดาวการเงินก็เป็นเกษตรด้วยชาวกรกฎถือว่าน่าจะมีโอกาสพลิกฟื้นเชิงการเงินดีขึ้นกว่าในช่วงที่ผ่านมานะคะขอให้โชคดีมีเฮงทุกคนนะคะพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ